ได้เงินประมูลมีดมา
เฮ้ยจะเอาอย่าบอกนะจะเอาเงินประมูลไปขายเอ๊ะเอาเงินประมูลมีดมาขาย
ไม่ ประมูลเงินประมูลมีดอะสมมติกูออกไปห้าแสนกูก็ต้องได้คืนห้าแสนถูกไหม
ถูก
อืม หนาว ใครอะ
เฮ้ยมึงกูติดในโรงพยาบาลกูออกไม่ได้
อยู่ตรงไหนอะ
ติดในตู้ มีใครเห็นกูไหมมึงมาโรงพยาบาลดิ
ตู้เหรอ กำลังไป
โอ้
ตู้ไหนวะ
เข้ามาในห้อง ในห้องเทคโนอ่ะ
ห้องเทคโน
เด็กๆเดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้วเออนั่นแหละเออมึงตกมามึงเห็นกูปะ
เห็น
เห็นจริงเหรอ
เห็นเงา
เห็นเป็นเงายังไงวะ
เห็นเป็นเงาอ่ะ
ไหนอะสตรีมดิ มึงไม่เห็นกูยืนหน้าเคาน์เตอร์เหรอ
ไม่เห็นเห็นเป็นเงาแป๊บนึงนะเดี๋ยวสตรีม เห็นปะ
แต่กูอยู่ในนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นมือมายังเห็นมือมายังเห็นยืนเห็นเห็นมือมาแล้วเห็นมือมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หาท่าก่อน
เห็นเห็น หาได้ ทีอุ้มออกมาก็ได้แล้วแหละ
เดี๋ยวหาท่าก่อน
อุ๊ย
ถ้าเขาไม่วาร์ปก็ได้อยู่แหละ
แล้วซัมเมอร์มาไง
เอาหาย
ยังยังกูนั่งถอยหลังไงว่านั่งถอยหลังเดี๋ยวกูต้องหาท่าไปข้างหน้าก่อน
หายไปแล้ว
เชี่ยมีแต่ท่านั้นน่ะมันท่าหน้าสุดแล้ว
คุณโจ๊กเกอร์
ครับผม
คุณโจ๊กเกอร์เห็นผีแถวนี้ไหมเห็นเงาอะไรตรงนี้ปะ
เห็นกูปะ
เออเห็น
เออผีอ๋อผีนั่นอ่าหายไปละ
ใช่หายไปหายไปแล้ว
ผีหลอก น่ะมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เห็นยังเห็นยัง
ผี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผีแน่ๆ นี่ผมยืนมองอยู่นานแล้วนะว่ามันคืออะไร
ไม่นางงามตู้กระจกไงเขาเห็นเพียงแต่เงาเงาอ่ะ
ซัมเมอร์ย่อสิ
ออกมาเถอะออกมา
ไม่ใช่
ได้ปะ
เขาบอกว่ากับการแสดง
ออกมา
คืออะไรอ่ะ
บอกว่าทำการแสดงเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู
นั่นดิคืออะไรอ่ะ
มึงบอกเขามึงบอกเขาเดี๋ยวผมทำการแสดง แล้วมึงก็แทแทแดแดแดมอ่ะ
เงาใครวะ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
เร็วๆมึงบอกเขา บอกบอก
มันมันมันขึ้นมันขึ้นว่าให้อุ้มปะล่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมไปตีเทคนิคมา
ขึ้นให้ขึ้นให้
เป็นไงมั่ง
แล้วมันมันมันเป็นผู้หญิงอะที่มันชื่อนาเดีย
เออ มึงแทเดเดเดมดิวดิวด
อะไรเขาคุยเทคนิค
ิ
ผมเลยปล่อยให้ซัมเมอร์ตี
กันอยู่ แล้ว
โอ้
มันก็วับมันก็วับเป็นผีเลยแล้วผมไม่ต่อยไง
เป็นไงมั่ง วับ โอ้โห
มันเป็นสนับผมไม่ต่อยผมเห็นว่าเป็นผู้หญิง
โหทำไมเขาใส่เสื้อเท่จังอะ
ไอ้เหี้ยสุดท้ายมาบัฟผมเสียงผู้ชาย
โถโดนหลอก
เมื่อกี้ผมต่อยมันตายไปนานแล้วมาบอกผมไปฝึกต่อยด้วยนะ
เออ
มึงบอกเขาดิว่าเลิกหน้าหม้อได้แล้ว
โอเคใจ
แรงจัด
ต้องไปเอาอีกสักรอบ
โอเคเดี๋ยวผมไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูป่ะ
ไหน
การมายากลบอกเขามายากล
ออกมา
มายากลยังก็แท้เดเลยแดมก่อนดิแท้เดเลยแดม
แทแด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 อ่ะออกมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมายังไงอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดเลยมาได้ไงเนี่ย ยังเขารีบไปเลยเขาไม่สนใจด้วย
ผีตอนนี้ชอบฟันเพื่อน
เสียตัวในชอบเพื่อนด้วย
ปันเพื่อนที่ไหน อะไรมั่วแล้วไอ้นี่โกหกนะ แม่งชอบโกหกค่ะว่ากูฟันเพื่อนแม่งมั่วทุกคนเป็นศัตรูกูหมดนั่นแหละกูต้องเกิดคนเดียวแค่นั้น เข้าใจไหม
เวอร์เวอร์เวอร์
เล่น เล่นไม้ดู
เดี๋ยวสิบสองสิบสองอะกูลงคัดด้วยแล้วกูเอาทีมกูลง
ใครอ่ะ
กู กูคนเดียวเท่ากับสิบสองคนแค่นั้นแหละกูลงไปไปเก็บธงกันบ้านทุกอย่าง
วะ
everything ชิคาเบล กูทำทุกอย่างเอง
เอเวติชิกาเบล
ใช่อีเลออนมันก็ต้องลงด้วย
อ้าว อะไรอะ
เพราะว่าเราเป็นทุกอย่างไงใช่ปะทำได้ทุกอย่าง everything ชิคาเบลไป
แล้วใครจะมาอยู่ทีมเธอวะเนี่ย
ก็มึงไงแล้วก็อีลาก่อนด้วย
เอาลาก่อนอะไรลาก่อนจะไปอยู่ตรงอาแซมแน่หรอ
มันไม่ไปหรอกมันจะอยู่ทีมหัวสีลุงของพวกเราเว้ยแค่นั้นแหละถ้าลุงอาแซนอยากอยากมาเล่นกับพวกเราลุงอาแซนก็ต้องเปลี่ยนเป็นผมสีลุงแบบพวกเรา
Yes sir
แค่นั้น
จบแล้ว
เข้าใจปะ
จะเลยแล้วทีมนี้
Yes sir
เออเข้าใจปะแค่นั้นแหละใครอยากอยู่ทีมเดี๋ยวกูไปเอาลุงเวมาใส่ผมลุงด้วยแค่นั้น
อุ๊ยอย่าอย่าทำนั้นขอร้อง เราจะไม่เอาลงไฮเวย์เด็ด
เออ
รถพี่แรงจังวะ
เอา สองร้อยยี่สิบนี่คือแรงเหรอ
อืม
ใช่
คือเราไปเทคนิคกันเหรอ
โจ๊กเกอร์มาเทคนิค อ่ะแล้วโจ๊กเกอร์ไม่มาแล้วหรอ
เราจะเปิดวอลอยู่เนี่ย เทคนิคเขาอยู่เหมืองกัน
อืม เมื่อกี้เห็นโจ๊กเกอร์บอก
โจ๊กเกอร์อยู่ไหนอ่ะ โอ้เงียบแบบนี้เสียชีวิต เธออยู่ไหนอ่ะ เออนี่ก็ไปก็ไม่เห็นทั้งใครเลยอ่ะ สารพัดหรอ โอเคเราไปดูสารพัดกันก่อนปะล่ะ